แล้ว
ซาวด์เช็คพี่น้องครับ
ถามอ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็หนี้สินมันมีสิพี่ ก็เล่นแชร์แม่เฒ่าก็ดี เป็นหนี้ละอ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทำไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดโรง ลูกผัวไม่ห่วงไม่เนียกลาย จู่ๆเป็นหนี้ได้ไงอะ โอ้ยใจจะเล่าให้ฟัง มันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็หนี้สินมันมีสิพี่ ก็เล่นแชร์แม่เฒ่าก็ดี เป็นหนี้ละอ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทำไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดโรง ลูกผัวไม่ห่วงไม่เนียกลาย จู่ๆเป็นหนี้ได้ไงอะ โอ้ยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าตอนรถดัง รถก็พัง ซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ ดาวน์แสนกว่า แล้วต่อมาละอ้อยผ่อนไม่ไหว ซื้อทาวน์เฮาส์เอาไว้หนึ่งหลัง จะจ่ายตังค์เลยต้องขาย ต้องเลี้ยงแม่ ต้องตัดชุด พองานสุกละอ้อยหาบแหนมขาย พองานน้อยเริ่มเป็นหนี้
ตอนนี้หลาซาวด์เช็คครับพี่น้อง ขึ้นซาวด์เช็ค สำหรับขึ้นโชว์มื้อแลงครับ
ใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อ้ายทักหา
ซาวด์เช็คครับพี่น้องคร
เดี๋ยวขอไมค์ร้องของนักร้องขึ้นนิดนึงเนาะ มอนิเตอร์ครับ
อันนี้พ่อ
ซาวด์เช็คครับพี่น้องครับ
จื่อบ่ค่ะอาจารย์
จื่อบ่ ครับ ขอ
ลองไปเพื่อติดลิขสิทธิ์นะ บรรยากาศช่วงซาวด์เช็คครับ ระบบคือกันครับ เครื่องเสียงระบบเดียวกันนะครับ วันนี้ได้อาจารย์มอดมามิกอีกต่างหากครับพี่น้อง นี่อาจารย์มอดมาซอยมิกครับ บรรยากาศช่วงซาวด์เช็คครับพี่น้อง
ได้ก่อนว่างั้น
ฮะ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่ที่น้องว่า
ครับ เจ็บก็ยังออกมาอยู่
อันมา
คันอ้ายบ่ออกมา อีหล่าสิร้องถืกเนื้อบ่
ถามเนี่ย เดี๋ยวเอาไมค์ไปก่อน เดี๋ยวนี่ออกมาทำอะไร
ครับ ผมจะออกมาซาวด์เช็คครับ
ฮะ
ผมสิออกมาซาวด์เช็คเนี่ยครับ
ซาวด์เช็ค
ออกมากันยากผู้นั้นผู้นี้เขาเอาเก้าอี้มาให้
นี่เห็นเป็นแบบนี้นี่การแสดงก็คือได้
เอาเป็นการแสดง
แม่นครับ เพราะเข้าสู่บทบาทของการแสดง เอ้ย อย่าเอาไป เข้าสู่บทบาทของการแสดงนี่ ผมสามารถถอดเปลือกแล้วก็เป็นหมอลำได้เลย
โอ้ ที่
ครับ อีหล่าซาวแล้วล่ะบ่ เออ ไปแล้วบัดนี้ อาจารย์สิลูก
พระเอก
เอ้า
พระเอกร้อยล้านก็มาครับ
อาจารย์
นฤพล
อ๋อ อย่าเฝ้าไป ให้ผมซาวด์เช็คเพลงผมก่อนได้ป่ะเนี่ย
เพิ่นบ่ทันอาบน้ำอยู่ไหม
เออ เดี๋ยวแป๊บเดียว เพลงเดียวนะอาจารย์เนาะ ซาวด์เช็คให้ผมเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องด้วยนะครับ ผมเน็กนฤพลนะครับ
เอ้า เดี๋ยว เจ้านี่ตีเน็กนฤพลน่ะ
แม่นครับน่ะ ผู้อยู่ในป้ายโคโลอยู่น่ะ
ใช่ ใช่
ก็น่ะ
โอ้ คือกันก็ล่ะเนาะ
เออ ก็บ่คือกันปานใดดอกครับผม <laughs> ผมซาวด์เช็คเพลงตัวเองได้ไหมครับขออนุญาตร้องผลงานเพลงของตัวเอง
ครับ
ซาวด์ ไอ้จบแบบเท่ๆนะครับ ไอ้เพลงผมครับ
เอาได้ดีนะ
ใช่ครับ
จบแบบเท่ๆนี่ของเจ้านะ
ของผมครับ เน็กนฤพล ไปเบิ่งโลดครับ เครดิตขึ้นชัดเจน
แม่นบ่
แม่นครับ
อุ้ย ที่แรกก็เห็นบอสโจร้องออกมาเพลงลาวแม่
โอ้ย บอสโจโคเวอร์ผมตัวครับ
เอาบ่
แม่น แต่จริงๆ ผมเห็นเพลงนี้ ผมสร้างเพลงนี้ขึ้นมาก่อนตัวครับ
นี่
ครับ
เอาอยากฟังให้
จบแบบเท่ๆครับ โอ้ นี่ นี่หนังไก่อ่อตัวนี้
โอ้ บ่เห็นบ่แม่นบ่เชื่อ
บ่เห็นบ่แม่นบ่มี
เอาดิ
บ่เชื่อก็อย่าความจัดการ ก็ผลงานเพลงนี้ฝากถึงใครที่นำไปร้องนะครับ ผมเห็นที่ไปร้องบ่อยๆ ก็บอสโจ ยมนินทร์
ที่เอาไปร้องบ่อยๆ
ครับ วันนี้ผมจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ครับผม โอ้ ครับคันไปขนาดมันจะได้ยินมันได้ยินอีกว่าครับ อ๋อมองนี่ได้ยินสั้นนะมันมาครับ มองนี่แล้วเนาะ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อ ลาแบ่งปันหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีสิเหตุจังใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ ขอบคุณครับโอ้น่ารักน่ารัก จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเฮายินดีน้ำนอง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อเย็น ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบ แม่นอายสิกุมหัวใจ สัปดาห์ ครับ เพลงผมเนี่ยเพลงผม เพลงผมเพลงผมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณรางวัลนำใจครับผมโอ้ สู้ๆครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับที่แต่คนเป็นตาหักเนาะเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำได้กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆดีใจน้ำเขา หลงเนี่ย น้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเศร้าลงหลุม
พี่น้องนะครับผมบรรยากาศช่วงซาวด์เช็คครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ผูกแขนส่งเธอ
สวัสดีบ๊ายบาย
ดีใจน้ำ